ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนคว้าชัยในการแข่งขันแชมป์กีฬา 7HD รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีม การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นและครั้งใหญ่นี้มีผลการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจและเต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด และนี่คือจุดที่สร้างความโกรธขึ้นในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมทีมวาง A ที่ประกอบไปด้วยโรงแรมวิชูทิศ โรงแรมสารวิทยาและโรงแรมกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในการเข้ารอบ หกสิบสี่ ทีม แต่ทีมวาง B ก็ไม่น้อยหน้าทีมโรงแรมปทุมคงคา โรงแรมประสาทวิทยาคารและโรงแรมอัสสัมชัญศรีราชาก็ได้ผลงานเหนือการคาดคะเนพร้อมกับทีมจากจังหวัดศรีสะเกษที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ทีมใดจะเดินหน้าต่อไปในรอบ หกสิบสี่ ทีมทีมวาง A จะต้องเผชิญกับทีมแท่งที่แข็งแกร่งอย่างโรงแรมภัทรพิธและโรงแรมราชวินิตบางแก้ว ซึ่งเป็นผู้ชนะและผู้รองชนะของปีที่แล้วการแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม และผู้ชมสามารถติดตามการแข่งขันสดได้ทาง Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี ซี เอช เจ็ด เอช ดี Sport TikTok ซี เอช เจ็ด เอช ดี Sport และ YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี และนี่คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้น่าสนใจการแข่งขันรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมได้เปิดเผยผลงานที่น่าทึ่งของทีมฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนที่มาจากทั่วประเทศทั้งทีมวาง A และทีมวาง B ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบ สองร้อยห้าสิบหก ทีมการแข่งขันเต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดและการแสดงความสามารถที่น่าตื่นเต้น และยังมีผู้ชมที่มาเชียร์ทีมโปรดด้วย พระเอกสุดฮอตยูโรยศวรรธน์มาเชียร์ทีมโปรดของเขาอย่างใกล้ชิดกับสนามและร่วมบรรยายการแข่งขันทำให้ผู้ชมทั้งในสนามและออนไลน์ตื่นเต้นและต้องการเชียร์ต่อ แต่ทีมใดจะเดินหน้าสู่ชัยชนะ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะมีทีมวาง A อย่างโรงแรมภัทรพิธและโรงแรมราชวินิตบางแก้วที่จะต้องพบกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างโรงแรมอยุธยาวิทยาลัยและโรงแรมเทพศิรินทร์การแข่งขันจะเกิดขึ้นในสนามมาตรฐานใจกลางเมืองทั้งสนามเทพหัสดินและสนามกีฬาจุฬาลงกรณ์ทมาย และนี่คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้น่าสนใจการแข่งขันรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมจะเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นและครั้งใหญ่ที่มีทีมโปรดหลายทีมเข้าร่วมผู้ชมสามารถเข้าชมฟรีได้ทุกนัดหรือติดตามการแข่งขันสดทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบักวูทีวีทั้งยังสามารถติดตามข่าวกีฬาและการแข่งขันได้ทางช่อง เจ็ด HD และช่องโซเชียลมีเดียต่างๆและนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะถูกถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด HD ผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและตารางการแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช แชมป์ เจ็ด เอช ดี สแลช ฟุตบอล สองศูนย์สองห้า และนี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ การแข่งขันนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังทีมใดจะเดินหน้าสู่ชัยชนะ คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ อย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น